เริ่มต้นวันนี้ด้วยการดื่มน้ำค่ะน้ำเปล่าน้ำอุ่นๆนะคะจะช่วยมากเวลาที่เราอ่านบทความนะคะเพราะฉะนั้นเวลาไปอ่านที่ไหนให้เตรียมน้ำส่วนตัวไปเลยแล้วก็เป็นน้ำที่เป็นกระบอกมีฝาปิดค่ะนะคะไม่ใช่ไปแก้วเฉยๆเนื่องจากว่าเวลาที่คุณอยู่ในสตูดิโอนะคะถ้าเผื่อมันเป็นแก้วเฉยๆน้ำอาจจะหก นะคะแล้วก็ไปทําให้อุปกรณ์เขาเสียหายได้เพราะฉะนั้นเตรียมน้ําอุ่นส่วนตัวไปเลยนะคะนอกเหนือจากน้ําอุ่นแล้วถ้าเผื่อว่าอ่านเยอะๆก็อาจจะมีพวกยาพ่นคออะไรก็แล้วแต่อันนี้ก็ขอให้ทุกคนเตรียมเอาไว้นะคะแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆที่จําเป็นนะคะอย่างเช่นดินสอได้ยินเสียงไหมคะจริงๆแล้วเวลาที่ทํางานนะคะเราใช้ดินสอเฉพาะช่วงที่เราขีดแต่ว่าเวลาอ่านขึ้นมาจริงๆ ต้องวางเพราะว่าไม่งั้นแล้วเนี่ยเสียงมันจะดังเห็นไหมคะมันก็จะดังอีกอย่างหนึ่งที่จะต้องฝึกเอาไว้ก็คือว่าเวลาบทที่เราได้มานะคะบางทีเขาจะหนีบเอาไว้แบบนี้นะหนีบเอาไว้แต่เวลาที่เราอ่านหน้าที่1แล้วเราจะไปอ่านหน้าที่2เราต้องเปิดใช่ไหมมันจะมีเสียงดังค่ะเห็นไหมคะไม่ได้ค่ะสิ่งที่เราจะต้องมีก็คือเราก็จะต้องมีตัวที่จะเอาไอ้ตัวลูกแม็กซ์พวกนี้นี่แหละออกไปนะคะ แล้วก็ใช้วิธีว่าอ่านหน้าไหนก็ถือหน้านั้นเราจะใช้วิธีอย่างนี้เปิดไว้อย่างนี้เลยนะคะระหว่างหน้าที่เราจะอ่านพอถึงเวลาหมดปับ๊บมันจะทรกเข้าอีกอันหนึ่งเราจะได้ไม่ต้องคอยเปิดให้มันมีเสียงนะคะเพราะเวลาที่เราอ่านนั้นเสียงเราเป็นหลักเสียงพวกนี้ไม่ต้องการค่ะนะคะเอาละวันนี้สิ่งที่เราจะต้องมาเรียนรู้กันจะเป็นอีกอารมณ์หนึ่งของบทความ อเป็นอารมณ์สนุกสนุกก็แล้วกันนะก็เลยเลือกบทความที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวนะคะบังเอิญก็มาเจอเรื่องนี้เป็นเรื่องของเห็นไหมมันจะดังเรื่องของการท่องเที่ยวที่ดอนหอยหลอดนะคะแล้วที่นั่นมีอะไรมีลิงค่ะนะคะลิงอะไรลิงสแสมลิงสแสมทำอะไรลิงสแสมกินปูสแสม <c oughs> แล้วเขาก็เล่าว่าไอ้เจ้าลิงตัวเนี้ย จับปูอย่างไรนะคะเวลาที่เราอ่านเราต้องสนุกกับมันก่อนถ้าเราไม่สนุกเราไม่เห็นภาพลิงว่ามันกำลังทำอะไรคุณไม่สามารถถ่ายทอดได้นะนะคะเอาล่ะเรามาอ่านดูเหมือนทำเหมือนเดิมค่ะขีดก่อนแยกประโยคนะคะเราไปเข้าที่ประมาณหน้าที่เรากำลังจะอ่านเลยอ้ออันนี้เพิ่มเติมนิดนึงค่ะเนื่องจากว่าเป็นบทสารคดียาวนะคะถ้าเผื่อสังเกตจากจากบทอันนี้นี่ อันนี้ทํามาเองเพราะว่าเป็นคนสายตาไม่ดีนะคะถ้าเผื่อว่าตัวหนังสือเล็กๆก็จะอ่านไม่ออกก็เลยขอเขาว่าขอเอาต้นฉบับมาแล้วก็จะทําหนังสือตัวโตๆก็จะทําตัวโตๆอย่างนี้มาเองนะคะเอาละจะเห็นว่ามีคําว่าดนตรีแล้วก็มีคำว่าผู้บรรยายนั่นแสดงว่าระหว่างที่เราอ่านไปตรงนี้นะคะพอถึงตรงนี้เราต้องหยุดทอดเสียงลงเพื่อทิ้งไว้ให้เป็นหน้าที่ของ เจ้าหน้าที่เอาเพลงมาลงนะคะไม่ใช่อ่านเสซตแล้วก็ทิ้งเสียงขึ้นเอาไว้แล้วต่ออ่านเลยไม่ได้เราต้องผ่อนตัวสุดท้ายนิดนึงแล้วก็โยนเข้าสู่ดนตรีแล้วพอดนตรีปั๊บเราก็ขึ้นเรื่องใหม่นะคะอันนี้เข้าใจแบบนี้ตรงกันนะคะเอาละเรามาขีดค่ะนะคะสำหรับนักท่องเที่ยวเราจะเจออะไรรู้ไหมเจอสะกดผิดสำหรับนักท่องเที่ยงนะคะ แน่นอนอันนี้ไม่ต้องถามใครมันจะกดผิดชัวนะฮะสำหรับนักท่องเที่ยวแก้ไขได้เลยค่ะ,นะะที่ต้องการนั่งเรือชมปากอ่าวบริเวณดอนหอยหลอดเน้นคําว่าดอนหอยหลอดเขาต้องทำยังไงก็ต้องเช่าเรือหางยาวออกไปทําให้ได้บรรยากาศอีกแบบหนึ่งนะคะในนี้เขียนว่าอีกแบบหนึ่ง แต่เวลาที่เราอ่านจริงๆเราไปอ่านว่าอีกแบบหนึ่งมันก็จะดูเคร่งเครียดเกินไปเราต้องการความสนุกสนานก็ทำใหเ้เป็นภาษาพูดได้นะคะได้บรรยากาศอีกแบบหนึ่งคือได้เห็นวิถีชีวิตของชาวประมงวักเห็นภูมิประเทศบริเวณปากอ่าววักดูความอุดมสมบูรณ์ของป่ากโกงกลางที่ยังคงเหลืออยู่วักดูลิงแสมที่อาศัยอยู่ในป่ากโกงกลางวักเห็นไหมคะมันเริ่มต้นว่า คุณไปนั่งเรือชมโน่นชมนี่นะคะแล้วก็ดูอะไรมันจะขึ้นต้นเรื่องใหม่เพราะฉะนั้นพอขึ้นต้นเรื่องใหม่เรื่องของลิงคุณเพิ่มเสียงขึ้นไปใส่พลังขึ้นไปอีกลิงพวกนี้กินปูสมไม่ใช่ปูแสมนะคะหากวิธีการอ่านให้ถูกต้องกินปูแสมเป็นอาหารวัก,วก ะะวิธีการจับปูของมันนั้นชาญฉลาดมากวักค่ะมันจะนั่งอยู่บนต้นกงกลางเอาหางแย่ลงไปในรูปูปูจะเอากล้ามหนีบหางลิงแสมก็ตวัดหางเอาปูเข้าปากอย่างสบายๆเห็นภาพไหมนะคะจากตรงนี้ปับ๊บมันยังไม่จบนะอย่าเพิ่งลงเสียงนะคะขึ้นใหม่ลิงแสมกับปูแสมจึงเป็นของคู่กันหลังจากนั้นเราจะพบว่ากิจกรรมจับ หอยหลอดกับนั่งเรือชมปากอ่าวจะต้องพิจารณาจากช่วงน้ําขึ้นน้ําลงเป็นตัวหลักเห็นไหมคะว่าประโยคสุดท้ายไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับปูเลยเพราะฉะนั้นเราทําเสียงสนุกสนานเล่าเรื่องปูกับลิงมาจนถึงตรงนี้พอจะขึ้นประโยคนี้เปลี่ยนเสียงนิดนึงให้ราบเรียบขึ้นและเข้มข้นขึ้นหน่อยหนึ่งเอาละคะ่ะอ่านกันไปพร้อมๆกันอย่าลืมคะ่ะใส่ความสนุกนะคะพร้อมไหมพร้อมนะคะ ถ้าพร้อมเจ้าหน้าที่เทคนิคเขาจะนับ5้าสีสอพอสองอย่าอ่านเลยนะทิ้งไว้นิดหนึ่งเพื่อเขาจะได้มีเวลาตัดต่อนะคะอ่ะลองนับค่ะ5 4 3สําำหรับนักท่องเที่ยวที่ต้องการนั่งเรือชมปากอ่าวบริเวณดอนหอยหลอดต้องเช่าเรือหางยาวออกไปทำให้ได้บรรยากาศอีกแบบหนึง่งคือได้เห็นวิถีชีวิตของชาวประมง เห็นภูมิประเทศบริเวณปากอา่าวดูความอุดมสมบูรณ์ของปากโกงกลางที่ยังคงเหลืออยู่ดูลิงสแสมที่อาศัยอยู่ในป่ากโกงกลางลิงพวกนี้กินปูสมเป็นอาหารวิธีการจับปูของมันนั้นชาญฉลาดมากมันจะนั่งอยู่บนต้นโกงกลางเอาหางแย่ลงไปในรูปูปูจะเอาก้ามหนีบหางลิงสแสมก็ตวัดหางเอาปูเข้าปากอย่างสบายสายลิงสมกับปูสม จึงเป to to ็นของคู่กันกิจกรรมจับหอยหลอดกับนั่งเรือชมปากอ่าวจะต้องพิจารณาจากช่วงน้ำขึ้นน้ำลงเป็นตัวกำหนดเข้าดนตรีเห็นไหมคะเห็นไหมคะว่าเราพบว่าทุกอย่างขึ้นต้นที่ตัวเราอารมณ์อยู่ที่ตัวเราค่ะ